ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมซูซูกิฮิเดโอ <laughs> ไม่ใช่ละ อยู่กับผม zhevass นะครับ แล้วก็สยองขวัญวันศุกร์ กับ Backroom นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู เกี่ยวกับเขาเรียกว่า Entity ใช่ไหม สัตว์ประหลาดนะครับที่มันอยู่ใน Backroom ซึ่งช่อง Ken Pixel นะครับ ต้นกำเนิดของคลิป Backroom เนี่ยก็ได้โพสต์ใน ไว้ใน แถบชุมชนนะครับ ว่ามันยังมีอีกหลายห้องหลายเลเวลหลายสถานที่นะครับนอกจากที่เราเคยได้ยินก็จะมีห้องเหลืองๆ จะมี sector น้ำนะครับ จะมีพวกตึก รวมๆกันแล้วก็หลายๆห้องนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเหมือนเหมือน Cabin in the Woods นะครับ ล่าสุดเขาโพสต์ไว้ว่ามันมีเหมือน sector โซนสีแดงๆนะครับ แล้วก็มีchannel ที่ทำขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือ Fact ทู นะครับอือหือ ใน Fact ทู ก็มีคลิปใหม่ๆเยอะเลยนะครับที่เรายังไม่ได้ดู รวมถึงการเฉลยว่าทำ Backroom Found Footage ยังไงนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช้โปรแกรม Blender นะ อืมๆน่าจะใช่ แล้วก็มี Backroom Found Footage คลิปสามนะครับ แล้วก็มีการดัก ดักจับ Entity นะครับอือฮึ เราดูถึงตรงไหนแล้ววะ ดูถึง footage สองนะครับ โอเคมันจะเป็นยังไงนะครับ Backroom Found Footage สาม นั่นเองปะ เสียงดัง โอ้เฮ้ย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 เอาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้พี่พี่เอาเลยเหรอเฟพี่แฟก โอ เค น่าจะ Entity ตัวเดียวกันเลยนะครับ Exit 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 รัวๆ Exit รัวๆ ออก อืมอ้าว อือหือเพลงนี้อีกแล้ว เพลง Backroom เนี่ย ทำไมมันหลอนๆวะ มันเหมือนจะเป็นเพลงเด็กซะด้วยซ้ำอ่ะ โอเค อยากรู้เนื้อเพลงเลยว่ะแม่ เอาแค่ ชื่อ เพนนี่ไวท์เหรอ เพนนี่ไวท์อยู่ใน Backroom เหรอ อ่ะ อันนี้ที่เขาเรียกว่า no clip ใช่ไหม อ่า ถ้าภาษาผมไม่ใช่ภาษาเกมนะ ภาษาเกมเขาเรียก no clip แต่ผมอาจจะเรียกว่า skip เนี่ย skip ก็คือข้าม ข้ามห้องข้ามผนังไป ไม่งั้นก็ warp เนี่ย โอเค เพลงวันเกิดเหรอ ไม่สิปาร์ตี้ โอ้โห อืม มา เป็นไร ฮ่า ยังไม่จบนะครับ คลิปยังต่ออยู่แต่สไตล์การเล่าเขาแปลกๆ เพราะปกติช่องนี้จะแบบว่าปูเนื้อเรื่องให้เสพบรรยากาศก่อนนะครับ ในห้องรอบๆ อืม ที่ผมหยุดคลิปไม่ใช่อะไรนะ มี มี มีคนเข้ามาในห้อง เลยถือโอกาสพูดซะเลย อ่า เราเจอ Entity ตัวที่สองแล้วนะครับ เหมือนมันขาเป๋อะ โอเค จะเป็นไงต่อนะครับ อ๋อ อ๋อ เลเวล arcade อืม โอ้ วันนี้เราทัวร์สามเลเวลเลยนี่หว่า ในคลิปเดียว ผมไม่รู้ชั้นนะครับว่า มันเลเวลนี้มันอยู่ชั้นไหนอะไรยังไง แต่อันแรกผมคิดว่าน่าจะเป็น Red Room หรือเปล่า อืม ไม่แน่ใจ อันนี้ Arcade นะครับ อันนี้สองน่าจะ Party Room อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เดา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 ใครรู้คอมเมนต์นะครับ โอเค โอเค แล้วมึงดับแบบนี้เนี่ยนะ เราจะเจอ เออ มาแน่ งวดนี้มาแน่อะ ยัง อ่ะ จบแล้ว มิ ไม่มี โอเค ไม่มีอะไร นึกว่าจะมีอีกตัวไหม คลิปต่อมานะครับ ค่อนข้างยาวหน่อย Found Footage โฟร์ นะครับ แต่เราเห็นจากปกคลิปแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวก Entity ที่กลายร่างจาก เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ไปติดใน Backroom นะครับ แล้วมันก็ แปลงร่างไงอย่างที่เราเห็น โอเค จะเป็นยังไง อืม ตอนนี้เราดูเหมือนแสงสะท้อนมันเยอะๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น เลเวลที่มีน้ำหรือเปล่า หรือว่าเลเวลหินอ่อนเฉยๆ แต่ภาพมัวมากนี่ครับ โอเค ผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนห้องนั่งเล่นมากกว่า แต่มันกว้างมาก อืม โอเค กล้อง กล้องมันสุดจริงๆ <laughs> มองอะไรแทบไม่ออกเลยเนี่ย ผมจำไม่ผิด มีน้องบอกว่ามัน เลเวลมัน infinity เลยหรือเปล่า มีไม่ไม่สิ้นสุดเนี่ย หรือบางคนก็บอกมี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลเวลอะไรแบบนี้ บางคนก็บอกมี เก้าเก้าเก้า เนี่ยครับ บางคนก็มีบอก หกหกหก แล้ว หกหกหก นี่มันมันมันเลขซาตาน โอเค เหมือนห้องนั่งเล่นจริงๆด้วยนี่ครับเหมือนเหมือนเหมือนบ้านคนเลยแหละ แล้วจะเจออะไรอีกไหม อันนั้นรูปถ่ายใช่ไหม รูปถ่าย Red Room หรือเปล่า เดี๋ยวมึงอย่ามาตอนนี้นะ ตกจะ โอ้โอ ไม่น่าจะใช่คนนะ นะ เอา เอา เอาแล้ว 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 ตัวเดิมไหมเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น เฮ้ย น่าจะเป็นน้ำร้อนนะครับ sector น้ำเหรอ โอเค ขยับไมค์นิดนึง ผมว่าผมเสียงดัง อย่าบอกว่านี่ Entity นะ ไม่ใช่ละ เริ่ม เริ่ม skip skip มั่วแล้วนะครับ เริ่ม เริ่มงงงๆนะ แล้วก็มา sector น้ำอีก แล้วก็เปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ ไม่เหมือนเดิม เสียงเหมือนเรือใช่ไหม ออกไปเจอทะเลที่ฮาเลยนะ ไม่ใช่ฮะ เพราะผมเคยได้ข่าวว่า มันจะมีบางเลเวลบาง sector ที่แบบเป็นเมืองทั้งเมืองเลยนะครับ โอ้โห โอเค ใครมี phobia น้ำนี่แย่ แล้วจะออกไงอ่ะ เสียงเรือ ไม่ใช่เสียง เสียงใบพัด โอเค skip อีกแล้ว เฮ้ย น่าสนใจว่ะ คือมันมีหลายโซนมาก แล้วก็ อ่ะ มีเพลงประกอบฉากด้วย ประกอบโซ โอเค X อ่ะ อืม อ่า จะเหมือน sector วันเกิดไหม ที่ไปเจอต้นตอของเพลงเสร็จปั๊บ เจอนะครับ เจอ Entity อืมฮึแล้วก็ slow life เดินไป เหมือนว่าเสียงเพลงมันจะห่างไปเรื่อยๆแฮะ โอ้โห เป็นผมผมหมดหมดหวังอะ ถ้าติดอยู่ในที่แบบเนี้ย จริง โคตรหมดหวัง อ่า ใกล้เสียงเพลงแล้วนะครับ ใกล้แล้ว แม่งรุน ภาพ skip นะครับ แต่เพลงไม่ skip โอเค อย่าบอกว่า sector หิมะนะ อ่า ชัดเจน นี่ไง เสียงเดินมาแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเดิน เสียงเสียงแม่งดังมาก อ่ะเปลี่ยนนี้แล้ว ตะกี้ประตูตอนที่เราเข้าไป sector หิมะเนี่ย คิดถึงประตูเลย ประตูโดเรมอนไหม ทำไมมันเหมือนจังวะ อ่าเดี๋ยวดูใหม่ อ่ะปิดตึม ประตูไปไหนก็ได้งั้นหรือ โอเค หวังว่าคลิปนี้เราคงจะได้เจอ Entity สักตัวนึงครับเพราะอันนี้มันภาพหน้าปก sector ท่อระบายน้ำเหรอ ผมว่าแม่งมีทุกสภาพแวดล้อมแน่เลยอ่ะ อ่าฮะ ไม่เจออะไร โอ้อย่าอย่าสายไฟเร็วแบบนี้สิพี่ ตกใจ อืม เหมือนเล่นเกมบางเกมเลยแฮะ sector ท่อระบายน้ำเนี่ย คอนสแตนตินนะ อืม อืมโอเค มาแล้ว มาแล้ว ตัวเริ่มอะ audio remove ไม่ตรงปกด้วยนะครับ ปกบอกแบบนึง แต่ Entity ออกมาเป็นอีกแบบนึงซะงั้น ไม่ตรงปก อ่ะ เดี๋ยวแถมแล้วกันนะครับ Entity Tab อือหือ โอเค มนุษย์วางแผนรับมือ Entity แล้วนะครับ โดยการวางกับดัก อือหือ กับดักแบบแบะเอามา อืม เรียบร้อย ม่องไปแล้วนะครับ มอกไปแล้ว ทำไมดูเผินๆเหมือนเหมือน Necromorph เลยว่ะ slasher โอเค เอา มั่นใจใช่ไหมว่ามันตาย เอามาชันสูตรแบบนี้เลยเหรอ น่าจะเป็น Entity ตัวแรกที่เราเห็นนะครับ จาก part แรกนู่น อืม เหมือน Necromorph จริงๆอ่ะ เหมือน slasher จริงๆนะครับ เอ่อ part แรกเราเจอสองตัว กับสามเลเวลนะครับ อ่า คลิปที่สองเราเจอหลายเลเวลมากนะครับ แต่เจอ Entity ตัวเดียว อืม คลิปสุดท้ายก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ จักรวาลมันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย backroom เนี่ย เดี๋ยวไม่นานผมว่าเดี๋ยวก็จะ สูสีคู่ขี้กับพวก creepypasta แล้วเนี่ยครับ เพราะว่าคนให้ความสนใจเยอะแล้วก็มีทฤษฎีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ สายไฟผมขยับ โดยที่ไม่ได้แตะต้องอะไร เยี่ยม